สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ พันเตวิสุงวิสุงรัตนาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ตั้งใจสัมปทาน ไตรสรณคมสินหา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคัมมนังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรม สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสสาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ไปต่อปะเนี่ย เฮ็ดจั่งใดต่อปะเนี่ย <laughs> เมื่อแล้ววะ มื้ออื่นจั่งใดมื้ออื่น มื้ออื่นเอาให้บิณฑบาตแล้วบ่ให้ไป <laughs> บ่ให้ไปวะ สิไปบอกครูบาแล้ว เนาะ เช้าส่ำใดน่ะนี่คือว่าสิผูกแขนผูกหยังอยู่ ผูกแขนจักโมง สันข้าวแล้วผูกวะ อืม รถเขาสิ มีตลอดบ่หรือ อืม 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 พอดีนั่นแต่พอดี คน มันฮอดอัน ຢູ່ພຸ້ນມັນກໍອອກຊົ່ວໂມງລະຄັນບໍ່ ຢູ່ຊ່ອງເມັກກໍໄດ້ ຊ່ອງເມັກມັນກໍອອກຊົ່วโมงລະຄັນ ຊົ່ວໂມງລະຄັນກໍອອກ. ດຽວຈະເຂົ້າເບິ່ງໃນຕາລາງນະ ຮອດຊ່ອງເມັກແລ້ວກໍຖ້າບໍ່ດົນດອກ ຄົນຫຼາຍ ຄົນຫຼາຍ ຄົນຫຼາຍ. ສາທຸ ສາທຸ. ຮຽບຮ້ອຍ ຮຽບຮ້ອຍ. ນ້ຳບໍ່? ຢາດນ້ຳກໍຢາດ ຄັນມີນ້ຳຢາດກໍໄດ້ ບໍ່ໄດ້ຍາກ. <laughs> ຍະຖາ วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อายุโท พะละโท ธีโร วัณณะโท ปะฏิภาณะโท สุขัสสะ ทาตะ เมธาวี สุขัง โส ทิคัสสะติ อายุง ทัตวา พะลัง วัณณัง สุขัญจะ ปะฏิภาณะโท ทีฆายุ ยะสะวา โหติ ยะถา ยะทูปะปัสสะตีติ อายัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะ สัตถานะ โส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อายัง นิทัสสิโต เปตานะ ปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขุนะปานุปปาทินัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ภะวันตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ สัทธา โสตถี ภะวันตุ เต ຮຽບຮ້ອຍ. ຍາກເດ້ ເພິ່ນຈຳສິນບໍ່ມື້ນີ້? ເພິ່ນລົງຈຳສິນບໍ່? ບໍ່ເຫັນອັນ ເພິ່ນໂທຫາກັນນະ ຄືເຫັນເພິ່ນລົງຈຳສິນວັນສິນນະ ສິນວັນພະເພິ່ນລົງ ເພິ່ນລົງຈຳສິນ. ມາ ນີ້ກໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ.